เราจะพูดแล้วมันก็เศร้านะ คือแบบพูดเรื่องคนเสียชีวิตคนบาดเจ็บคนตายอ่ะ
อืม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนหัวรวยนะครับ รายการที่จะชวนให้คุณคิดรวย เพราะถ้าคุณไม่คิดจะรวย
คุณจะซวยตลอดชีวิต
อ่าวันนี้เรามากับ Hot Topic ครับปุ้ย
อ๋อเรียกว่า
เมื่อก่อนสมัยเราเรียนที่เที่ยวสุดฮิตที่ไหนฮะ
เป็นคนไม่เที่ยว
เป็นคนไม่เที่ยว โอ้โหเหนื่อยเลย
<laughs>
หัวหินนะฮะ
อ๋อ <chuckles>
ใช่ไหมสมัยเราเรียนนะหัวหินแบบบูมมาก
อืม เป็นถิ่นมีหอย
อ่าตอน เออ <laughs> ฝรั่งนั่งคอยจนหอยเป็นหินได้ไหมล่ะมึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปเที่ยวบ่อย
<laughs> อืม
จนช่วงหลังๆเฮ้ยหัวหินเริ่มซบเซาอ่ะ
เพราะ
ผม
หอยหมด
โอ้โหผมไม่ได้กลัวเป็นหอยอะดิผมแม่งกลัวเครนหล่นลงมาทับอะดิไม่กล้าขับรถไปเลย
<laughs> โอ้ จริง
ได้ข่าวไหมล่าสุดนะปีก่อนก็โดนไปปีนี้ก็โดนไปที่แบบเป็นเครนถล่มทับเส้นพระรามสอง
อืม ใช่ค่ะ
โอ้เยอะมากบ่อยเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าเป็นกันเหมือนกันไหมว่าเวลาต้องมีความจำเป็นต้องผ่านเส้นนั้นจะมีความตุ้มๆต่อมๆแอบมองข้างบนแล้ว
อยากจะ
ใจคอไม่ค่อยดี
อยากจะกั้นหายใจแล้วรีบเหยียบคันเร่งแล้วก็ให้มันรีบผ่านตรงนั้นไปนะฮะแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะ
อา
ตอนแรกพยายามจะไม่ค่อยไปแต่สุดท้ายก็เราก็มีลูกค้าที่หัวหิน
อืม
ลูกค้าแถวเส้นพระรามสองตรงนั้นเลย
อา
ยูเทิร์นปั๊บแถวนั้นแหละ
ขนาดเราเป็นคนที่นานๆได้ผ่านเรายังใจคอไม่ค่อยดีแล้วคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ตรงนั้นที่จำเป็นต้องใช้เส้นทางนั้นผ่านอยู่เป็นประจำอะ
ชีวิตเพลิน
โอ้โฮ
ไม่แล้วบอกเลยนะว่าไอตอนขับรถผ่านเนี่ยยังแบบตุ้มๆต่อมๆนะแต่อีตอนรถติดเนี่ย
อา <laughs>
โอ้โห <laughs> แม่งเกินตุ้มๆต่อมๆอ่ะก็อันนี้เราก็จะไม่ไม่โทษใครไม่ว่าอะไร
อามันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครตั้งใจให้เกิด
ใช่ไหม แต่จากสถิติ
อันนี้เป็นตัวเลขสถิติจากกรมทางหลวง เป็นสถิติการเกิดอุบัติเหตุของบนถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบห้า ช่วงดาวคะนองวังมะนาว หรือช่วงถนนพระรามสอง
อ๋อ อ่าก็คือตรงนั้นนะที่มันเกิดเหตุบ่อยๆนั่นแหละ
นั่นแหละ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดจนถึงตอนนี้ก็คือประมาณเกือบเกือบเจ็ดปี
ค่ะ จนถึงเจ็ดปีโดยประมาณทายสิคะว่ามีจำนวนอุบัติเหตุเกิดขึ้น
จากการก่อสร้างไหม
อ่า โดยหลักๆส่วนใหญ่ อัน อันนี้คือเป็นข้อมูลเชิงสถิติของกรมทางหลวงแต่โดยแนวโน้มมีสัดส่วนเยอะแหละ
อ่าอ่าอ่า โอ้ถ้าถ้าอุบัติเหตุทั่วไปเนี่ยผมว่าเจ็ดปีก็น่าจะเยอะอยู่นะเจ็ดปีสักพันสองพันครั้งสามพันครั้งไหม
อ่า สองพันห้าร้อย ครั้ง
สองพันห้าร้อยครั้ง
เฉพาะเส้นนี้กมศูนย์ถึงกมแปดสิบสี่
โอ
ไม่ถึงร้อยกิโลเส้นเดียวตรงๆนี่แหละและอุบัติเหตุนี้เป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงมีผู้เสียชีวิตถึง
้เส้นเดียวสองพันห้าร้อยครั้งเออ
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ราย
หนึ่งร้อยสี่สิบสามราย
และบาดเจ็บอีก หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าราย
บาดเจ็บพันสี่
ใช่ค่ะ
เอาที่เครนหล่นลงมารอบเนี้ยก็หลายรายแล้วนะ
รอบนี้ล่าสุดนะวันที่ ถ่ายคลิปวันนี้ก็
อืม
ห้า ราย
ห้าราย
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ
อีกเท่าไหร่นะจำไม่ได้เนาะแต่ก็เยอะ
เรียกว่าเป็น เป็น hot topic
เป็น hot topic แต่
ที่เอามา
แต่ไม่ค่อยมีใครมาพูดในมุมมองของการเงินแล้วกัน
อ่า
วันนี้เราก็เลยจะเอาเรื่องเนี้ยมาคุยกันเรื่องของการเงินว่าจะพูดแล้วมันก็เศร้านะคือแบบพูดเรื่องคนเสียชีวิตคนบาดเจ็บคนตายอ่ะ
อืม เป็นเงินที่ไม่มีใครอยากจะได้
ถูกแต่ถ้าได้ก็ดีกว่าไม่มี
ใช่
อ่าพูดง่ายๆก็คือเรื่องของการเคลมสินไหมจากประกันว่าถ้าวันนี้คุณไม่ใช่คุณหรอกอ่ะกูนี่แหละถ้ากูไปหาลูกค้าเนี่ยเออรถติดอยู่เครนหล่นลงมาทับเนี่ย
อ่ะ อืม
เราจะเคลมอะไรได้บ้าง
อืม ต้อง list แล้วแหละ
นะผมขออนุญาตชวนปุ้ยแบ่งเป็นสองกลุ่มก่อน
อืม
กลุ่มประกันวินาศภัย
อ่า
กับกลุ่มของประกันชีวิต
และสุขภาพ
และสุขภาพแน่โอ้ยเป็นงานเป็นงาน
<laughs>
กลุ่มประกันวินาศภัยอันแรกก็คือกลุ่มประกันโครงการ
อ่า อ่า
เคยได้ยินไหมอันนี้คนไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่
คนไม่ค่อยรู้ เรียกอย่างนั้นดีกว่า
อ่าซึ่งปกติแล้วเวลาที่มีงานรับเหมาแบบเนี้ยนะครับผู้ว่าจ้างโดยเฉพาะโครงการใหญ่ๆแบบนี้นะ
อืม
เขาก็จะเขียนเอาไว้เป็นข้อกำหนดในการทำสัญญาจ้างเลยว่าคุณต้องมีประกันโครงการประกันโครงการก็จะคุ้มครองในเรื่องของพวกความเสียหายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในโครงการนั้นกับเครื่องมือกับการก่อสร้างอะไรต่างๆมันก็จะมีประกันที่สำคัญมากเลยที่ถ้าเกิดเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราโดนเครนทับแล้วเราจะเบิกประกันความรับผิดชอบต่อบุคคลที่สามก็จะเป็นเงื่อนไขที่อยู่ในประกันโครงการตัวนี้ด้วย
อืม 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 อืม
อ่าแปลว่าเครนหล่นทับปุ๊บถ้าโครงการมีประกันนี้ประกันก็สามารถจ่ายสินไหมตัวนี้ออกมาให้ได้
อืม
นะครับผู้รับเหมาส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นโครงการใหญ่ๆอย่างนี้จะทำเพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับความต่อเนื่องในการทำงานด้วยเช่นเครนหล่นลงมาโอ้ยถ้าเกิดเธอไม่ทำประกันไว้เธอจะไม่มีเงินเอามาชดใช้ซื้อเครนอันใหม่มาทำนะ
อืม อืม
อ่าหรือโอ้โหแม่งถูกฟ้องร้องอ่ะเครนหล่นลงมาทับชาวบ้านฟ้องร้องกันคุณเอาเงินที่ไหนจ่ายประกันเหล่านี้มันก็จะเป็นตัวที่ช่วยความต่อเนื่องให้โครงการมันแล้วเสร็จ
อืม อืม
ซึ่งอีสายนี้ก็ไม่รู้จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกัน
เอามุมสบายใจแล้วกันว่าความเป็นไปได้ว่าโครงการนี้น่าจะมีและน่าจะมีเยอะด้วย
เออ คาดว่ามี ถูกคาดว่ามีคาดว่ามี
ควรจะมีตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้ว
ใช่จริงๆคาดคาดว่ามีทุกครั้งนะฮะคาดว่ามีทุกครั้งอาจจะไม่ได้ออกมาพูดกัน
อ่า อ่า
นะ แล้วก็อีกอันนึงในกลุ่มวินาศภัยอะไรนะปุ้ย
ก็ส่วนใหญ่การที่เราจะไปอยู่จุดนั้นได้เราก็ไปกับยานพาหนะ
ขับรถ
ถูกต้อง
คงไม่มีใครขับเครื่องบินไปให้เคนทับ
เออ มีลานจอดไหม
ติงติงติงกัน
<laughs>
ก็รถนั่นแหละถูกไหม
อ่า
เอออย่างนี้รถเคลมได้ไหม
รถเคลมได้ไหม เขาเอาที่น่าจะต้องมีแน่ๆก่อน ที่สามารถเอามาใช้ได้คือพรบ
พรบอืมแปลว่าพรบนี้ก็จะเคลมได้
อ่า ใช่ มันจะมีวงเงินที่ในการคุ้มครอง
อ่าอันนี้ตามกฎหมายต้องมีทุกคัน
ถูกต้อง
นะครับถ้าคันไหนไม่มีพรบ
งานเข้าเลยนะคะ
งานเข้า นะฮะงานเข้าแล้วอีกอย่างหนึ่งจริงๆพรบนี้ซื้อได้หลายเล่มเลยนะรู้ไหม
อ่า อ่ะ เหรอ
ซื้อเกินหนึ่งเล่มได้
อู้
ใช่อันนี้ก็เอาไว้ให้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆอ่าแล้วนอกจากพรบมีอะไรอีก
อืม ความรู้ใหม่ ประกัน
ประกันรถยนต์ประกันภาคสมัครใจ
อ่า ประกันภาคสมัครใจไม่เรียกว่าไม่ได้อยู่ในข้อกฎหมายบังคับ
เออ
แต่ส่วนใหญ่ก็มีกันแทบทุกอย่างคัน
โอ้ถ้ามีก็ดีนะยิ่งชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นหนึ่งเคลมได้แน่นอน
ใช่ ถ้าเกิดจะเอาชัวร์ๆแน่ๆ ถ้าเป็นประกันชั้นหนึ่ง
ประกันชั้นหนึ่ง
เป็นประกันที่เคลมได้แน่นอนในกรณีนี้
ใช่ครับอันนี้ก็ในมุมของประกันวินาศภัยถ้าใครมีอะไรที่แบบอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันวินาศภัยก็พูดคุยกันกับเราได้เหมือนกันในทีมเราก็มีประกันวินาศภัยขายด้วย
อืม ใช
นะครับก็ติดตามทางนี่นี่ขึ้นมา
่
<laughs> อ่ะคราวนี้เรามาดูในมุมของประกันชีวิตและประกันสุขภาพกันบ้าง
อ่า กลับมาที่
เรา
เพราะเรากำลังพูด
กู
อ่า
กลับมาที่กูจ้ะยังไงจ๊ะว่าไงจ๊ะว่ามาเลยจ้ะ
ค่ะ หลังจากที่ไปหาลูกค้าแล้วตัวเครนหล่นแอ๊บลงมาแล้ว
ใช่เออ
กลับมาที่ประกันชีวิต
ครับ
มีสักฉบับแล้วยังคะ
สิบสามฉบับ
อุ๊ปส์
เลขมงคลไหมเอ้ยอาถรรพ์อาถรรพ์
ในกรณีนี้ประกันคุ้มครองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าหมายถึงคุ้มครองครบทุกด้านของผมมีครบทุกด้าน
ถูกไหมคะ อ่า เอาเอาทีละสเต็ปก่อนเอาถึงชีวิตก่อน
เออ เอาทีละสเต็ป ให้กูตายเลยเหรอ
จ้ะ
<laughs> อ่ะเริ่มจากตายก่อนแต่ว่าอันนี้ถ้าเราทำประกันชีวิตไว้เราก็สามารถตายได้
อ่า อ่า โดยได้รับการคุ้มครองครบถ้วนเต็มจำนวน
อ่าเป็นทุนประกันไป
อ่า ตามทุนประกันที่ทำไว้
ใช่ไหม เออแต่ถ้าใครไม่มีประกันชีวิตทำไงกัดฟันไว้อย่าเพิ่งตาย
มาที่สเต็ปที่สอง
step ที่สองโอ้โหนึกว่ายังไม่มีประกันชีวิตมึงอย่าเพิ่งตายมึงกัดฟันไว้ก่อนมึงกัดฟันไว้ก่อนไม่ใช่นะฮะอ่ะ
<laughs>
step ที่สองยังไงวะ
ถ้ายังไม่ตายไง
ยังไม่ตาย
กัดฟันไว้นั่นแหละแต่กัดฟันไว้ก็ต้องมั่นใจว่ากัดฟันไว้แล้วต้องเคลมได้ด้วย
กัดฟันไว้ ไม่ใช่กัดฟันไว้แล้วเป็นภาระของคนข้างหลัง
อ่า ถูกต้อง ดังนั้นกัดฟันไว้ง่อยล่ะคะ
เออ ชิบหายพิการ
อ่า ทุพพลภาพ
อ่ามีมีนะผมมีแล้วนะ
มีแล้วเหมือนกัน
มีแล้วอ่าทุพพลภาพนี่จริงๆราคาถูกมากเลยนะปุ้ย
อืม
ทุพพลภาพนี่เราเราแนะนำให้ปุ้ยทำนะถ้าเกิดปุ้ยทำแล้วปุ้ยทุพพลภาพ
ปุ้ยต้องกัดฟันใช่ไหม
กัดฟันไว้นิดนึง
ถึงเวลาปุ้ยต้องกัดฟัน เราจะไม่ถึงชีวิตเพราะเราจะใช้ทุพพลภาพ
เออเอออันเนี้ยตกสิบล้านเนี่ยเดาดูว่าเบี้ยเท่าไหร่ทุพพลภาพสิบล้าน
อืม ถ้าบอกไม่เยอะ
ถ้าอายุเท่าปุ้ยเนี่ยสามสิบกว่าผู้หญิงเนี่ย
อุ๊ย พูดออกสื่อ
<laughs> นะครับเออ
ไม่ถึงพันหลักห้าหกพันไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย
ไม่ถึงห้าพัน
อู้
นะรีบไปทำสิบล้านทำเลยของผมมีแล้วซึ่งนอกจากทุพพลภาพนะ
โอ้โห แล้วถ้าไม่ถึงกับทุพพลภาพ
เอาไม่เอาเอานอกจากทุพพลภาพก่อนถ้าประกันมันจะมีสัญญาทุพพลภาพใช่ไหมมันจะมีอีกสัญญาหนึ่งที่จ่ายทุพพลภาพให้ด้วย
อ่า คือ
ในสัญญาโรคร้ายแบบเจอจ่ายจบเจอจ่ายไม่จบ
อืม
เขาจะมีความคุ้มครองทุพพลภาพอยู่ด้วยอันนี้ก็เคลมได้
ว้าว
อ่าแปลว่าตอนแรกเรามีประกันชีวิตแล้วใช่ไหมอ่าประกันชีวิตเนี่ยผมก็ทำมีทั้ง Unit Link ทั้งไม่ Unit Link เลย
อ่า
นะครับ แล้วก็มาทุพพลภาพ อ่าทุพพลภาพก็มีทั้งที่อยู่ในทุพพลภาพล้วนๆ
อืม อืม
กับทุพพลภาพที่อยู่กับโรคร้าย
อืม
อ่ามีครบเลย
แปลว่าเป็นง่อยปุ๊บได้สองก้อนเลย
เป็นง่อยปุ๊บสองก้อนเลย อย่างน้อยๆ สิบสอง สิบสาม ล้านต้องมี อ่า ชักจะอยากเป็นง่อยขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ
น่าสนใจมาก
<laughs>
แล้วถ้ายังกัดฟันไปได้อีก
กัดฟันไปได้อีก
อ่า เอาแบบ
เอา ยังไง มันยังมีหนักกว่านี้อีกเหรอ
ก็ไม่ถึงกับง่อย แต่ก็ต้องรักษาไง
ต้องรักษา
อ่าต้องมีการ
อ่า
พักผ่อนเยียวยา
โอเค ล้มหมอนนอนเสื่อ
ถูกต้อง
ถ้าล้มหมอนนอนเสื่อตัวผมเองก็มีประกันสุขภาพ กับประกันชดเชยรายได้
อืม อืม สองก้อนนะ
อ่า สองก้อน ก้อนเดียวไม่ได้ เพราะว่า
เพราะ
อ่ะ เอา เอา ถ้าเรามีประกันสุขภาพจ่ายโรงพยาบาล
ประกันสุขภาพจ่ายใคร อ่า
แต่ยังไม่มีใครจ่ายเราและครอบครัว
แต่อ่า แต่ไปทำงานไม่ได้
ก็ไม่มีเงิน
นั่นแหละ เพราะ
ยากจน
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมี
ประกันชดเชยรายได้ ผมทำทุนประกันสุขภาพเนี่ยส่วนตัวนะ
อืม
สิบล้าน
อืม ป่วยได้นานเนาะ
ก็ปีละ สิบล้านอ่ะ ก็ป่วยได้ตลอดชีวิตอ่ะ
อืม
เขาเรียกอะไร refill อ่ะ ปีนี้ใช้ สิบล้าน เดี๋ยวปีหน้าจ่ายเบี้ยไป <laughs> มันก็ refill ขึ้นมาใหม่ไง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เขาเรียกประกันสุขภาพแบบโรงพยาบาลแบบ refill เออ แต่อันนี้ก็แนะนำให้กลับไปดูคลิป co-payment ด้วย
<laughs>
นะ คลิปก่อนหน้านี้นะ co-payment นะครับ
อ่า
ก็ refill ไป แล้วก็จะมีชดเชยรายได้
อ่า
อันนี้ผมวิธีคิดง่ายๆ รายได้ต่อเดือนที่ถ้าเราหยุดงานแล้วเราไม่ได้กี่บาทเอาตั้งไว้หาร
อืม
ยี่สิบงงไหม
อืม
ทำไมต้องหาร ยี่สิบ
วันทำงาน
ถูก
อืมเก่ง
ทำงานครบสามสิบ วันไหมอ่ะ เราต้องมีวันหยุดถูกไหม
<laughs>
เออ ก็หาร ยี่สิบ ไปก็จะเป็นเงินชดเชยรายได้ อย่างสมมติปุ้ยรายได้เดือนละ สามแสน
อืม
หาร ยี่สิบ ก็ตกวันละ หมื่นห้าพัน แต่ว่าอันนี้ตอนหลังหลายๆบริษัทประกันเขาก็จะมีการ limit จำนวนเงินชดเชยรายได้ที่ให้ไว้ต่อวัน
อืม
อ่า
มีสูงสุดไหม
มี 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 ก็ถ้า ถ้าเป็นเมื่อก่อนสูงสุดนี่วันละหมื่นนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ก็น่าจะวันละหมื่นนะ
โอ้
นะครับ
อื
แต่ว่าบางคนก็เขาจะไปทำหลายๆบริษัทเอาไว้
ม อืมทำเขามี limit ต่อหนึ่งกรมธรรม์ก็จริงแต่เขาไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องมีกี่กรมธรรม์
อ่า จำกัดเขาจำกัดต่อรายได้ ถ้าคุณรายได้เยอะ
ต่อ
คุณก็จะมีชดเชยรายได้ได้เยอะ
อ่าก็คือก็ล้อตามความเป็นจริงนั่นแหละ
อ่า สมเหตุสมผลสมเหตุสมผล
สมเหตุสมผลหนึ่งกรมธรรม์อาจจะมีจำกัดแต่ว่ามีเพิ่มได้จนกว่าจะครอบคลุมรายได้จริงที่มี
ให้เหมาะสมกับรายได้ ไม่งั้นพอถึงเวลาเขาก็จะบอกคุณตั้งใจเอาประโยชน์จากการเคลมประกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าก็น่าคิด
อ่า ก็ต้องสมเหตุสมผล ก็เนี่ยล้มหมอนนอนเสื่อ มี มีแล้วปลอดภัย
โอ้แปลว่าสามารถใช้เส้นทางนั้นได้แล้ว
ไม่เอา ไม่ใช้ดีกว่า
<laughs>
มีอีก ผมมีอีก
ยังมีอีกเหรอคะ
ยังมี
โอ้โหน่าไปแล้วนะ
อ้าว เอาเมื่อกี้ เออ ลืม เมื่อกี้ล้มหมอนนอนเสื่อนะอีกอันนึงที่ผมยังมีอีกอันนะ
อ่า
ที่ใช้ในเคสนี้ได้นะ
ไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อ
คือ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล
อืม
อ่า ไอ้นี่ถูกมาก จ่ายเบี้ย สองพันห้าร้อย สามพัน ก็จะได้ค่ารักษา สองหมื่น สามหมื่น อะไรกันก็ว่าไป
อ๋อ
อืม
โอ้โฮ มีหลายช่องทางมากเลย
ใช่
แล้วถ้าไม่ถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อ เจ็บเล็กเจ็บน้อย
มีเหมือนกันฮะ
มีอีก
มีสมมติเครนหล่นลงมาบุ้งระเบิดฝุ่นควัน
โดนหิน
หินบาด โดนขานิดนึง ผมก็เข้าไปเคลมเลย
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า accident indemnity อ่าภาษาประกันเขาก็จะเรียกว่า
อืม
เอ ไอ นะครับ เป็นค่าชดเชยการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ
จาก อืม
อ่า อันนี้เขาก็จะบอกอย่างนี้เลยปุ้ย เจ็บเยอะทุพพลภาพ สิ้นเชิง ชั่วคราว ได้กี่บาท อ่ะงงไหมสิ้นเชิงชั่วคราว
สิ้นเชิงชั่วคราว ไม่ถาวรด้วย เอาแค่ชั่วคราว
เอออ่ะเอากลับมาใหม่ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราพิการบอกโอ้ยต้องได้ชดเชยพิการแล้ว
อา
เขาจะเรียกว่าทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรคำว่าสิ้นเชิงมีอะไรบ้างอ่ะคำนี้มีความหมายนะ
อา ถาวร
ถ้าสมมติว่าคุณไปเหตุนี้คุณทุพพลภาพ แล้วคุณไปให้หมอเขียนแค่ทุพพลภาพ บริษัทประกันก็จะถามว่าทุพพลภาพแค่ไหน
อืม มีเรตด้วย
มีเรท สิ้นเชิงถาวรก็คือข้อมือสองข้อ ข้อเท้าต้องยกไหม อย่าพึ่งอ๋อข้อเท้าสองข้อ
ไม่งามเนาะ <chuckles>
ตาสองข้างนะครับ รวมกันเป็นตาสอง ข้อมือสอง ข้อเท้าสอง หก หกอย่าง เสียไปสองในหก
อืม
อันนี้สิ้นเชิงถาวรเลยกับอีกอันนึงนะครับเขาเรียกความสามารถเกณฑ์ความสามารถ มีเคลื่อนที่ เคลื่อนย้าย อาบน้ำ แต่งตัว กินข้าวขับถ่าย หกอย่างนี้
อืม
ถ้าไม่สามารถทำสามในหกได้ด้วยตัวเอง
อืม
ถือว่าทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร คำว่าถาวรอาจจะต้องเติมนิดนึง ถ้าวันนี้สมมุติว่าเราง่อยไปนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
อ๋อ
อ่าแต่ว่าส่วนใหญ่ใบรับรองแพทย์เขาก็จะเขียนให้ได้นะว่าสิ้นเชิงถาวร
อืม ก็ไม่ต้องรอยืนยัน
นะครับ
ร้อยแปดสิบ วันขนาดนั้น
ถูกอ่ะคราวนี้แล้วสิ้นเชิงชั่วคราวล่ะ
อืม เออ
เออ สิ้นเชิงชั่วคราวก็คือยกตัวอย่างเช่น ป้า เขียนล้มบึ้งแขนหักขาหัก
อืม
สองข้างยัง
อ้อ สองในหก
สองในหก
แต่แค่หัก
เออ แค่หัก หายได้ไหม
ได้
เนี่ย ชั่วคราว
อ๋อ โอเค
เออ มีอีก เล็กน้อย
อือ
ไม่สิ้นเชิงด้วย แล้วก็ชั่วคราว เช่น เอาก็มีดบาดนิดนึง <laughs> อย่างเงี้ย เออ
หินกระเด็นใส่เมื่อกี้นี้ใช่ไหม <chuckles>
หินกระเด็นใส่เมื่อกี้ หินเข้าตา
อ๋อ
เออ ต้องปิดตาไปเจ็ดวันอย่างนี้ เสียไปแค่บางส่วน
อืม
เขาเรียกทุพพลภาพบางส่วน
อืม
นะครับ อันนี้เรียกทุพพลภาพบางส่วน เจ็บตา ตาปิดไปสามวัน อ่า แขนหักข้างเดียว อย่างเงี้ย
อืม
ก็เบิกได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ มันก็จะมีเรท ถ้าบางส่วนชั่วคราวเนี่ยน้อยสุด
อา
แต่ถ้าสิ้นเชิงชั่วคราวก็มากขึ้นมา
อืม
สิ้นเชิงถาวรเลยก็ได้เงินก้อนเลย ได้ค่าเลี้ยงดูอะไรเงี้ย
อืม ก็คือเอาง่าย ๆ ว่าระดับของเงินที่ได้มันก็มาจากล้อกับระดับของความ ความรุนแรงที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตเรานั่นแหละ
ความเจ็บของกูนี่แหละ
<laughs>
อันนี้แนะนำให้ทำมันคือประกันที่เปลี่ยนความเจ็บเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันแต่ไม่เจ็บดีกว่านะเออ
<chuckles> เรียกว่าบุคคลตัวอย่างท่านนี้สามารถใช้บริการถนนเส้นนั้นได้ด้วยความสบายใจว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ในเคสถัดไปหรือเปล่า ครอบครัวเขาจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี
ยิ้มแห้งแล้วจ้ะ
<laughs>
ก็ไม่มีอะไรก็ฝากเอาไว้นะก็ถ้าวันนี้เราพึ่งผู้รับเหมาไม่ได้
อืม
เราพึ่งเจ้าของโครงการไม่ได้เราพึ่งรัฐบาลไม่ได้ก็แนะนำให้เราพึ่งตัวเอง <laughs> ช่องจะไม่โดนปิดใช่ไหม
<chuckles>
เออ
เอาง่ายๆก็คือการใช้ชีวิตนั่นแหละว่าความเสี่ยงในชีวิตเราเนี่ยบางอย่างเราควบคุมไม่ได้
เออ เออ
เราควบคุมความเสี่ยงในการใช้ชีวิตไม่ได้
เออ
แต่เราสามารถหาสิ่งที่มารองรับ
เออ
ลดความเสี่ยง เพิ่มความคุ้มครองในการใช้ชีวิตของเราได้ซึ่งประกันเป็นคำตอบค่ะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะ จ้ะเพราะบางทีกูก็ใช้ชีวิตดีแล้วแหละแต่คนอื่นมาทำให้กูใช้ชีวิตตายอะไรเงี้ยนะครับก็เนาะอย่างที่บอกประกันเป็นคำตอบเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราวางแผนสักนิดนึงเราคิดจะรวยสักนิดนึงเราก็จะไม่ซวยไปตลอดชีวิตนะเออสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
<chuckles> อืม อืม อื ม สวัสดีค่ะ